สวัสดีครับเพื่อนๆขับรถ LALAMOVE ทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปผมอยู่นะครับ วันนี้ออกสายนะครับ <laughs> เที่ยงครับจะบ่ายโมงแล้วเพิ่งจะได้งานแรกนะครับกำลังจะไปเอาของไปที่ลาซานสิบเก้านะครับ ไปส่งที่เทพรักษ์นะครับซอยร่มโพสองเทพรักษ์นะครับไปเอาผ้านะครับเป็นผ้า เจ้านี้รับกับเขาประจำอยู่นะครับ แต่เขาไม่ได้กดงานหัวใจนะ แต่เขาเรียกงานมาผมก็กดรับก็ได้นะครับ นี่ครับตอนนี้อยู่แยกลาซานครับ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ วันนี้งานแรกนะครับ <laughs> ไปรับผ้านะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะจบกี่งานนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ งานน้อยด้วยครับหลังหวยออกเนี่ย <laughs> เศรษฐกิจซบเซาครับ วันหวยออกกับอ่า กับหลังหวยออกเนี่ยส่วนมากเงียบนะครับ ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่ครับ โอเคครับผมไปรับผ้ากันเลยครับผมลาซานสิบเก้านะครับ มาถึงแล้วครับ กำลังเอาขึ้นนะครับ ผ้านะครับ ไปส่งที่เทพรักษ์นะครับ ไม่รู้ว่ากี่มวนครับ ผ้านี่หนักมากเลยนะไม่ใช่เบาๆนะ
เลขบัญชีค่ะ
โอเคครับ มาถึงที่ลงแล้วนะครับ นี่ครับเขากำลังขนลงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามัดเนาะห้าหรือหกมัด เออมีเป็นกระสอบด้วย นี่ครับ กำลังเช็คของครับกำลังลง โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปรับงานถัดไปครับ มาต่อกันที่งานสามนะครับวันนี้น่าจะจบที่สามงานนะครับ แต่งานที่สองไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> งานที่สามนี่เป็นงานส่งพัสดุนะครับกำลังจะไปรับพัสดุนะครับ ไปส่งที่คลังเหมือนเดิมครับผม ลูกค้าประจำนะครับ งานหัวใจครับ วันนี้จบแค่สามงานนะครับวิ่งงานตอนเที่ยงนะครับ วิ่งงานตอนเที่ยงนะครับได้ได้งานตอนบ่ายโมงครับงานที่สอง งานที่สองนี่มาได้ตอนบ่ายสามโมงนะครับ ส่วนส่วนงานที่สามนี่ มาได้ตอน ทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้เงียบนะครับ วันเสาร์นี่เงียบด้วยครับ งานไม่ค่อยเยอะนะครับที่จริงผมรับได้ได้อีกงานหนึ่งนะครับไปนนทบุรี ผมยกเลิกนะครับ เปลืองน้ำมันเพราะว่าถ้าไปนนทบุรีช่วงเวลา หกโมงเย็นเนี่ยผมกดได้ช่วงหกโมงเย็นเนี่ยถ้าไปนนทบุรีช่วงหกโมงเย็นเนี่ย โอกาสที่จะตีรถเปล่ากลับมา สูงมากเลยครับ ผมก็เลย ยกเลิกนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะขอไปด้วยนะครับก็คือเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับผมก็เลย ใช้จุดโหว่ตรงที่ว่าลูกค้าจะขอไปด้วยแล้วจะ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะนี่ผมก็เลยติดต่อหา ซี เอส ให้เขายกเลิกนะครับถ้าแบบนี้เราจะไม่โดนแบนนะครับเพราะว่าระบบมันจะไม่ให้ผู้โดยสารนั่งไปกับเราด้วยนะครับ ก็เลยใช้ช่องโหว่ในจุดนี้นะครับติดต่อฝั่ง ซี เอส นะครับให้เขายกเลิกงานให้ ถ้าเราติดต่อแบบนี้ เราจะสามารถรับงานได้ปกตินะครับเพราะว่าเขาไม่ให้เราบรรทุกผู้โดยสารไปด้วยอยู่แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป รับงานกันครับนี่ไฟเขียวแล้ว มาถึงแล้วครับ ทั้งหมดสามกระสอบนะครับที่เก่าเวลาเดิม นี่ครับบริษัท ที่มารับนะครับ บอนวอนนะครับ ไปส่งนู่นนะครับคลังแพร่กษา สามถุงครับ โอเคครับผม เดินทางไปส่งครับที่เดิมนั่นแหละครับแพร่กษาประมาณนี้ครับอันนี้เป็นงานที่สามนะครับวันนี้วิ่งงานสายได้ประมาณสามงาน ครับ มาถึงที่ส่งแล้วครับ คลังพัสดุนะครับนู่นครับตัวหนังสือใหญ่สีส้มๆนะครับ ข้างในนะครับ นู่นครับ ขนส่งพัสดุนะครับนี่แหละครับที่มาครับ นี่ครับ ลูกค้าเขาให้มาส่งนี่นะครับ จุดส่งของนะครับ ส่งแฟลชนะครับพัสดุส่งอะไรหลายๆอย่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็น คลังที่เขารับส่งพัสดุนะครับจากดรอปต่างๆแล้วก็มาคัดแยกส่งอีกทีหนึ่งนะครับ หกล้อมาลงของว่าข้างในเนี่ยผมจะ ยังไงเนี่ยเขาเอามาลงหรือเขาจะจะออก โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปติดต่อข้างในนะครับ มาถึงแล้วล่ะ ติดหกล้ออยู่ นี่ครับพัสดุครับ โอเคครับสงสัยต้อง ขนลงแล้วมั้งครั้งนี้แค่สามถุงเองไปครับ สามกระสอบนะครับ มาถึงที่ส่งแล้วนะครับ นี่ครับหกล้อ โอเคครับผมส่งเสร็จก็กลับครับ นู่นครับ ข้างในครับ ขนกันเยอะแยะครับนะครับ กำลังถอยออกนะครับลงของเสร็จแล้วครับวันนี้ก็คงจะจบสามงานแค่นี้นะครับ อันนี้มาส่งที่คลังพัสดุนะครับ แถว แพร่กษานะครับ โอเคครับผมก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการวิ่งงานวันนี้นะครับจบไปทั้งหมดสามงานนะครับ บทสรุปวันนี้นะครับวันนี้เงียบมากครับวันเสาร์ไม่ค่อยมีงานนะครับ คือผมตื่นสายด้วยแหละวันนี้ที่จริงผมจะจบประมาณสี่งานห้างานนะครับแต่วันนี้ได้แค่สามงานก็ไม่เป็นไรครับ บทสรุปวันนี้ตั้งแต่วันวิ่งตั้งแต่เช้านะครับช่วง ช่วงเที่ยงนะครับได้งานก็นู่นแหละครับ ผมได้งานก็ บ่ายโมงนะครับ จบงานวันนี้ก็สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับงานส่งวัสดุนะครับ สวัสดีครับ